Oh shit. Here we go again.
เออ Boomer
เฮ้ย Spitter
มันมี delay นิดนึงอะเมื่อกี้มึงเออใช่กูนึกออกแล้
ช่างแม่งไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
วจะถามอะไร
อุ้ย Charger
ไอ้ไก่จังวะ
ออส
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยตะกี้ตอนกูกวาดกาดกาดแบบปาดยิงตะกี้แม่งโดนไอ้ออสเต็มๆเลย
โอ้โห
คือเลือดแม่งลดระหว่างทางไง
เย็ดแหมม
ไหนอ่ะ
กูกู
อยู่ขวา
เอ้ย
วิ่งตามบักน้อยเย็ด
หรือซ้าย
นั่นไง
แหมม
อ๋อได้ไง
เปิดเลยปะเปิดเลยปะ
แต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
ผ่านได้เหรอ
เฮ้ยออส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 มึงเอายากูไปเอายาไปเอายาไป
ผ่านได้ว่า
ได้ผ่านได้
ได้มันนะ
ปิดไฟอ่ะปิดไฟแล้วก็ค่อยๆย่อง
มันมันมองกูมันมองกูมันมองกู
มึงก็อย่าไปมองมันดิวะ
มันมองกู
แล้วทำไมมัน
ไม่ไม่นะ
นี่
โดนกู
เป็นออสไปเป็นออสไอ้เหี้ยไปเป็นออส
ไอ้เหี้ยนั่นนี่ the fuck
What the hell
นั่นนี่ the fuck
เฮ้ย
โอ้โห Spitter เต็มเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมันบอกว่าอย่าไป
เอ้ย
lighthouse
เอา ไม่มีส้นตีนหีแต่ละเลย
นั่นก็เอาเรือนี่ออกไปพายไงล่ะ
ไปเฮียแล้ว
เออเอาเรือพายไม่ได้วะ
โอ้ไปตายปะ
ไม่ร้านลองไอ้เชี่ย
เอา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  เอามึงจะว่ายมึงจะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่กะให้กูลองเลยเหรอวะ ตัดหน้ากูไอ้
ไอ้เหี้ยดี
ไม่เอ็นนี่ไม่
ดีนะไอ้สัตว์ถ้าแม่ง
โอเคดูนะ
ตั้งใจด้วยนะบางที
ดีนะไอ้สัตว์ตกตกตรงนี้แม่งเลือดเลือดแม่งไม่หายไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
กูเกือบตกลงไปตายจริงๆแล้วนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะ ลองแค่ลอง The countryside was
เคียวตามมันจะขึ้นมาไหม
กันติโลโอ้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 
โอ้
โอ้โหบายบาย
Charger
เอาให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดนสวย
บายบาย เออ
ไอ้เหี้ยไม่สปอนตรงนี้เลยเว้ย
อ่าเดี๋ยวไปเติมมา
กูช่วยบอกน้อยแป๊บนึง
เอ้ยกูโดน Hunter เกาช่วยด้วย
เกา
เดี๋ยวเราไฟมาจากไหนไฟมาจากไหน
เอ้ยเหี้ยมึง ไม่มันเป็นถังไอ้เหี้ยเป็นถัง
น้อย
ไอ้ลิงตายแน่
ยิงโยยิงโย
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยกูตายเนี่ยกูตายเนี่ย
เลยไม่เป็นไรลิงเรามีชุบอยู่
ฉันไปรีบเป็นนายเพื่อน
ไม่นะ
ไม่เป็นไรลิงเรามีชุบอยู่
ไม่ กระสุนหมด
มันถึงกูช่วยกูช่วยลิงก่อน
มี
มึงออกไปหน่อยหำมึงออกไปหน่อย
ยิงยิงหน่อยลิงยิงเลย
เราต้องไปเอาเราต้องไปเอาเฮ้ย
มึงบอกคนตายยิงเหรอ
นั่นนี่ the fuck
ถ้าแม่นพอนะ
โอ้
ถ้าแม่งโยนมาถึงนะมึง
เอ้า หายไปไหนแล้ววะ
เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
จะเห็นอะไรละ
มันจะฆ่าได้อย่างน้อยตัวหนึ่งก่อนอีกตัวหนึ่งเราค่อยใช้โชคฆ่ามัน
โง่ เอ้ย
มองไม่เห็นแล้ว
จะเป็น
ฟูโกก็โอ้นี่ไง
ผมต้องการ
เต็มหน้าเลย
วิ่งไป damage เพื่อน ชิบหายแล้ว
ยิงโยยิงโยยิงโย
ขึ้นมา
มา
มันขึ้นมา
เราลง
มา
มันขึ้นจุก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 อยู่
มาหามาหาใครมาหากูหา
จุกอยู่ จุกอยู่
สวยมันตาย
กู
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันยังวิ่งอยู่แต่มันยังไม่ตาย
ไม่ไม่ลงไปแล้ว ไหน
ยังยังยัง
ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
เกสโนวาตายแต่เดินได้เออเออ
มันตายไงมันคือ undead
ตายแต่ยังไม่ตาย
ตายแต่ยังไม่ตาย
ยาแบบ
อ๋อ
โอ้
นะ
น้อยน้อยขึ้นเอ้ยใครก็ได้ขึ้นมาข้างบนกูจะหิวให้กูมีเลือดกูมีเลือด
ขึ้นดีกว่า
ไม่ไม่กูมีฮิวกูมีฮิวกูกูฮิวได้กูฮิวได้มึงยิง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 กูฮิวได้กูฮิวได้
เลือดเลือดเลือด
เอ้ยกระสุนกูจะหมดกูไม่มีเวลาไปหยิบกระสุน
ฉีดอะดรีนาลีนแล้ววิ่งจูเลยเอา
ไอ้เหี้ยมันมีสองตัวแทงอะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว
มาหากูมาหา
เดี๋ยวจุกให้จุกให้จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
ตัวอยู่ไหนเนี่ยตัวอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อโดดลงอ๋อโดด
มาหากูมาหากู
โอ้ยไอ้เหี้ย
ลงอ๋อโดดลงเอา ไหนวะ
มันมาหากูเนี่ย มันยิงฆ่ากูตายแล้วเนี่ย
ขอให้ได้อย่างน้อยหนึ่งตัว
ได้เลยได้เลย
มันโดดกูตอนนี้ตอนนี้หนึ่งตัว
โอ้ยเหี้ยโดนหินเลยนะ
ไม่มีไฟอ่ะ
น้อยตัวใครตัวมันนะ
กูไม่มีไฟ กูจะตายแล้ว โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
อ๋อ
กูจะตาย <laughs> กูจะตายแล้วสองหนึ่งกู
ไม่ใช่
โอ้เมื่อมีไฟไฟ
กระสุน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 
ไฟ
ลูกซองลูกซองลูกซองอยู่ลูกซองอะ
น้อยแตกแน่
ไปหิน
เออ
เออ
น้อยฉีดเลยดีๆฉีดเลยดีๆ
อะดรีนาลีนที่อะไรไม่อ้าว
กูมี
ไม่ควรเลยเลย
กูมีเลือดข้างบนกูมีเลือดข้างบนอันหนึ่ง
โคตรแม่นเลยมึงเนี่ย
เออเชด แล้วลืมไปแล้วเหรอระบบติดตาม <laughs>
แม่งเงี้ยคงไม่มีไฟแล้วสวยมากเลยมึง
มันรู้อยู่ไปทางไหนไอ้เหี้ย
เออ
แม่งเยอะมึงแม่นนะ
ตายตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง อ๋อ
เออ เออ เฮ้ย ไม่มา
รอบนี้มันมาแค่ตัวเดียวก่อนอีกรอบหนึ่งมันค่อยมาอีกสอง
แต่ตัวหนึ่งมัน surprise motherfucker เออโอ้โห
โอ้ย โอ้
โอ้
เดี๋ยว
อืม กูก็ไม่รู้ว่ะ
โห
จะแทงแทงใช่ไหมใช่ไหมลิง
โอ้โห one punch
ศพมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว กูลอย
ช่วยกูหน่อย
ไปไปเหมือน
ไปไหนเนี่ย
one punch กูเห็นมึงลอยไปตรงนู้นเลยอะ
เหี้ย
ก็อยู่ไหนวะ
โจ๊กโจ๊กกี้โจ๊กกี้โจ๊กกี้
โอเค ไอ้เหี้ยอันที่ชุบอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูจำได้กูหยิบมาอยู่แล้วไหม อ่ะเอา
โจ๊ก อยู่ข้างในอยู่ข้างในน้อยระวังโจ๊กกี้โจ๊กกี้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เอาดีมาเอาดีมาไปด้วยกัน
ช่วยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยมาด้วยกันมาด้วยกัน
ไม่จริงเหรอ
เดี๋ยวกูหยิบไปบอมก่อน
กูโดนตบทีเดียวตายเลยเหรอ
one punch เลย
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
มันโดนมือไปไกล
แหละกูเห็น
ไอ้คิริมันลอยไปทางไหนวะ
ไง มานี่มานี่มานี่
ทางทางทางหน้าด้านหน้านี่แหละคือเหมือนจะอยู่ในพุ่มหญ้าด้วยอะ
ไปตรงนู้นเลยน้อย หน้าเลยน้อยหน้าเลย หน้าเลยน้อยหน้าเลยไปเลยกูไปตามไปด้วยไปไหนไปกันเพื่อน
กูมีกูมีชุบอยู่มันน่าจะเจอตัวมันอยู่
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อ๋อถ้าถือชุบไปด้วยน่าจะมีน่าจะมีอันนี้บอกนะ
อยู่ไหนวะ
เจอแล้ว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 
แสง
ไหน
ไอ้เหี้ย
โอเคสวยสวยสวย
ไปไปถึงไหมอะถึงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยระวัง Charger นะระวัง Charger นะ
โอ้
เออ
ออโดน Charger ช่วยออสด้วย
กูบอกแล้ว
อ๋อ
กูได้ยินเสียง Charger ได้แล้วถึง
เชื่อไม่เอาเนี่ย
Charger แล้วแต่กู down ด้วยนะ
ผมบอกไอ้ Charger เป็นตัวที่ โอ พี ที่สุดแล้ว
ดีนะมันไม่พุ่งมาพุ่งตกลงไปอ่ะ
เออกูกูวิ่งไปใส่ต้นไม้อะไอ้สัตว์กูกูกลัว Charger กูวิ่งไปใส่ต้นไม้อะ
มีลีเลยน้อยมีลีเลย
ไม่มีมีแต่ Deagle อ่ะ
เออสวยเพื่อน
ช่วยกูก่อนได้ไหม
สวยเพื่อน
อ่ะชุบละ เฟิร์สฮิวเลยมึงฮิวเลยฮิวเลย
ขอเก็บหน่อย ฮิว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 
น้อยน้อยเคลียร์ออกให้เพื่อนหน่อย
มันมีฮิวตรงนี้อยู่มันมีฮิวตรงนี้ตรงนึงใครเอาไปแล้วเหรอ
ฮิวไว้ลิงอ่ะ
นี่มีฮิวตรงนี้
เฮ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ย มัน motherfucker มีฮิวตรงนี้มีฮิวตรงนี้
ไปเฟิร์ส
โอ้โหไอ้ออสอยู่ไหนออสอยู่ไหนออสอยู่ไหนฉันจะมาแล้วมาแล้วไม่มี
มีไฟบอมไหม ไฟบอม
pipe bomb มี fire
ไม่มีโยนไปแล้วไอ้สัตว์อ้าวกูล้ม
ไอ้มัน
ใครว่าจะแทงแทงวะ
มันเยอะจ้ะ
ไอ้เหี้ยใครจะรู้ว่าจะโดนตบลอยไปไกลขนาดนั้นไว้
มันไปเอามันไปเอา
กูไปเจอมา
โอ้ยแบบนี้ใช่ไหม
เออ
เออ มันพันช์
ใช่แทนนี่
ล่อไว้ล่อไว้
เออ
เออ
ตายแล้ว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 
ไอ้โง่เ
ยัง
ตายแล้ว
ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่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 ตายไม่ตาย
ยัง
กูไม่
นี่
ยังไม่
ได้พูด
ไงออส
ตายยังไม่ตาย
กูไม่ได้บอกว่ามันตายแล้วกูอุทาน
ความตายที่เดินได้ ตายแล้วอ๋อ
เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง lighthouse สองอันเห็นแล้วใช่ไหม
มันนึ
ตายแล้ว
ตรงเนี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแม่งกำลังแม่งกำลังจะปีนไต่ขึ้นไปเลย
น้อยมันมี น้อยมันมี
ไหนวะ
ออกหน่อยจ้าออกหน่อย
จ็อกกี้ตามหลังกูมาอยู่ไหนไม่รู้อะ
ไหนวะกูไม่เห็นเจอเลย
ไม่รู้อ่ะได้ยินเสียงอืออือ
เฟิร์สมีอีกอันในห้องอะเดิม
โอเค
จะจะจะชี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 
ใจเย็น หัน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 
มีใครช่วยกูยังเออ
โอ้ยกูยิงให้เฉย
อ๋อกูก็มาแบบชาชี่ชาชี่คือเหี้ยอะไรโดนตีอยู่เนี่ย
อ่าเฟิร์สอ่าอ๋ออ๋อนี่ว่ะ
เออมึง มันมี ไงเสียงนี้มัน
ระวังนะมีใครอยากบินได้ไหมอย่าใกล้มัน
ไม่อยากบินไม่อยากบินอะไม่เห็นโบลิ่งแล้วไม่อยากบินเลยอะ
จ็อกกี้ออส
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่
ได้แล้ว
ใครบอกว่า
อ๋อ
ใครบอกว่า Boomer กากนะ
เต็มหน้าเลย
Boomer นี่อ้วกใส่ปุ๊บนี่มันเป็นฝูงลิงเลยเนี่ย
เออ
เออลิงมาจริงๆด้วย
โอ้ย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 ไปปล่อยกูไปหาเพื่อนกู
เอ้า
โอ้ยเฟิร์สเอ้ย
เอ้า
แล้วจ็อกกี้หายไปไหนวะ
เกมเหี้ยเอ้ยเกมเหี้ยเอ้ยกูทำไมกูโดดไม่ได้วะ ไม่ไม่จือไม่จำ
เออ
ไม่จือไม่จำ
กูกูจะเก็บเป็นความลับแล้วกันนะเฟิร์สอะ
<laughs> ไม่จือไม่จำ
โอ้ย Smoker เอากู
เมื่อกี้ลิ้นใครวะ
Smoker
กูยิงกูยิงไอ้นั่นไม่ได้วะกูยิงลิ้นไม่ได้วะ
ไม่เริ่มใหม่จริงวะ
ใครบอกใครบอก เอา
เดี๋ยวมึงฝืนนะมึงฝืนนะมึงเคลียร์มึงเคลียร์ออกก่อนดิมึงเคลียร์ออกก่อนดิ
เฮ้ย มัน ออกหน่อยครับออกหน่อยเพื่อนผมเพื่อนผมตายแล้วครับเพื่อนผมตายแล้ว
ขออะไร
ลาก่อนลาก่อน
ลาก่อนเพื่อนลาก่อน เก็บไว้เป็นความลับน้อย
เนี่ยไม่ไหวเหรอแค่นี้ไม่ไหวแล้วอย่างนั้นเหรอ
มันจะดีอยู่แล้วเว้ยถ้า
อย่างแรกเว้ย
ถ้ากูไม่ตกลงไปใช่ไหม
อย่างแรกเว้ยมันเป็นด่านใหม่ที่เราไม่เคยเล่นอย่างที่สองเว้ยมึงเลือกโหมด hard
ไหนวะไม่เห็นอะ
อ่ากูจุกเองน่าจะเร็วที่สุดว่ะ
ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ ซ้าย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 
อ่ะกูขึ้นไปยิงกับมึงเลยอะ
มันก็มาซ้ายตลอดนะ
เอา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 ปัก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 
มันปาละมันปาละหลบมุมนี้หลบมุมนี้
ปักปักปัก
เออ
เออน้อยเราต้องยิงสนับสนุนพวกมันไว้เพื่อน
โดนทุกนัดอะบอกเลยไอ้สัตว์
เอ อ
reload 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 reloading reloading
กูยิงต่อยิงต่อจากมึงให้เพื่อน แล้ว reloading reloading reloading
เฮ้ยมาหาพวกกูดีมาหาพวกกูดีมาหาพวกกูดีฮัลโหล
อ่ะอ่ะอ่ะ
โง่เอ้ยโง่แท้งเอ้ยกูโดดลงมาแล้ว
จุ จุจุจุ
แล้วก็ เออ
โอเคเราเสียบุคลากรไปหนึ่งคน
จบ
ไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นตัวมันแล้ว
เห็นฉันเลย นายสายตาดีนี่
อย่างน้อยกูก็ไม่ได้สายตาสั้น
โอ้เอ็กซเรย์
พี่กูเหรอ บูลลี่กูกับเฟิร์สเหรอ
เฮ้ย บูลลี่กูด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮียมันจมอยู่ในน้ำเลยสัตว์
เฮ้ย เออเออ
ชุบได้ปะ ได้เนาะ
ได้ได้
โอเคขากลับมึง
กลับมาแล้ว
ขากลับมึงเอาถังหยิบถังน้ำมันไปด้วยนะเฟิร์ส
โอเคเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงยากูตก ของกูตก <laughs> ของกูปลิวไปหมดเลย
อยู่ตรงนั้นแหละอัน
reload เฮ้ยบูม
Charger
บูมอยู่โคตรไกล
เฮ้ยแทงมาแล้วไอ้เหี้ย
บูมอยู่โคตรไกล
ลิง ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มี
บูมบูมบูม
ใครมีไว้บอม
ใครมีไฟบอมบ้างเนี่ยไม่มี
แตกแล้ว กูมีไฟกูมีไฟนะ โยนแล้วนะโยนแล้วนะ one two three four five six
โยนเลยก็ได้ เอาให้โดนเอาให้โดนสวย ลิงลิงลิง
โอ้โห
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
กู
เฟิร์สจัดการให้ก่อนจัดการให้ก่อน
กูพยายามยิงกูพยายามยิงอยู่พยายามยิง ได้ได้เฉยได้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 
เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะ
ต้องล่อมันไปด้วยอ่ะเพราะว่าซอมบี้มันจะไม่เกิดแล้ว
แทง
มันเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วก็ไปหาโบลิ่งนะ
แต่ยังไม่ตายแล้วนะ
เดี๋ยวงั้นงั้นกูจุกแทงไว้แทงจะได้ไม่
ไม่น่าตายไม่น่าตาย
ซอมบี้ได้ไม่เกิด แทงจะได้ไม่เกิดกูจุกอยู่กูจุกอยู่ อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
อันนี้ใช้ตัวแรกหรือตัวที่สองเนี่ย
หาเล่นนะครับ
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
เหี้ย
มาแล้วมาแล้วเร่งมาแล้วฉันมาแล้วฉันมีเลือดมาด้วย
อาคา
แปลว่าซอมบี้ตัวธรรมดาจะไม่เกิดใช่ไหม
ไม่ตอนตอนตอนมีแท้งอยู่มันไม่เกิด
ใช่ใช่ใช่ จุกอยู่จุกอยู่ครับจุกอยู่อ๋อ
วางไว้
มานี่มานี่มานี่
ฮิวกันฮิวกัน
ไปไป
กูจุกมาอยู่กูจุกอยู่
มามามา
go
มันโดน burn ตายมึงมันโดนไฟเผาตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบแล้ว
รีบขึ้นมาเร็วเร็ว
เดี๋ยว
ชุบแล้วชุบแล้ว
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฟิร์สเฟิร์ส
มันจะมี wave สองแล้วมันจะมี wave สองแล้วชิบหาย
เฟิร์ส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 
มาแล้ว
มาละเปลี่ยนเพลงละ
เดี๋ยวขอเวลายิง Hunter แป๊บนึง Hunter เข้ามาใกล้แล้วเอ่อแทงอยู่ตรงรถขาวๆอะ
อย่าบังกูอย่าบังกูอย่าบังกู
ระวัง Hunter นะ
อย่าบังนะ
Hunter แตกยัง มันใกล้มันใกล้ตายแล้ว
มาหลังมาหลังหนึ่งตัวมาหลังตัวตัว
Hunter ใกล้ตายแล้ว
หมายถึงแท้งอะ
มันอยู่ไหนวะ
เอาวะ
Hunter แตกแล้ว
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ข้างหลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
อู้
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
จูให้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 กูจูให้ตัวนี้ตัวนี้กูจูให้มึงพวกมึงยิงตัวนั้นไปก่อน
จุบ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 ไป โอ้ยไปไปกูยิงกูยิง
เออมีตัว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 เดี๋ยวกูจูให้ตัวเนี้ย
เออ
ลิงลิงเขารอดีๆรอดีๆ
เอ้าไอ้
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ลิงล่อใส่ไฟล่อใส่ไฟไอ้เหี้ยล่อใส่ไฟ
กูจะลองใส่ไฟยังไงดูกูเหยียบไฟไปด้วยดิ
ๆโอ
เอา
้
อาชีพเป็นกูไปไหน
เฮ้ยโดนไฟแล้วโดนไฟแล้ว
เออเออวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตายตายยังตายยังตายยัง ทำไม
เอ้ยมาดิเวนไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครยิงช่วยคนยิงเหรอไม่มี
โอเคกูจะช่วยมึงแล้ว
เฮ้ยกูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่วอลเลนกู
ใครช่วยคน
ลิงจูไว้เดี๋ยวมันก็ตายเองจูไว้เดี๋ยวมันก็
ยิงอยู่ กูมี
อ๋อมันไป
ตายเอง
sniper กูมี sniper กูมี sniper
หามึงอ๋อ อ๋อมันไปหามึงอ๋อมันไปหามึง
รถไฟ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 
อ๋อสวิตช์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 
สวิช
เอ้าไอ้ตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยตัวนึงตายแล้วตัวนึงตายแล้วอีกตัวนึงตัวนึง
โอ้ยเหี้ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่
ตัวนี้ตัวนี้
อยู่ไหนวะ
ใกล้มึงอะอยู่ใกล้มึงอะ
อ๋อยิงของกูอยู่กู
ไหนวะ
อ๋ออ๋อไม่ตามมึงเฉย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตามตาม ตามกูตามกูตามกู
ยังอยู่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 
อ๋อได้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 เอ้ย
แตกแล้วแตกแล้วอือ Don't shoot him mate
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถไฟ
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อลุ้นสัสสัส
กูรู้แล้วทำไมไม่ถึงกลับมาบางคานมา
ไอ้เหี้ย ฉีดอะดรีนาลีนแล้วสับตีนแตกเลย
ออสออสออส เอานี่ไปออส
อีกเว็บอีกนึงอีกเว็บเร็วเร็ว
เอามามา
เอายังมีอีก wave เหรอเนี่ยเรายังไม่เคยถึง wave นี้เลยไอ้เหี้ยมีแต่ตบร่วงตบร่วงทีละคนเนี่ย
เอานี่ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ลงเลยไหมลงไปเลยลงเลยลงเลยลงเลย
ใครยิง flare ก่อนอะเฮ้ยไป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 
ลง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 ไปไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ไปไป
สปิเตอร์สปิเตอร์
ตอนไปกูปีเตอร์
flare ว่ะ
เฟิร์สลงมาเฟิร์สลงมาเฟิร์สลงมาเร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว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 
ไปไปเร็ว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 
มาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไป
โอ้ยสปิเตอร์
ผมกันผมกันผมกัน
แล้วไปแล้วไอ้สัตว์กูไป
ผมกันอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เจ็ด
ช่วยอยู่
เหลือเจ็ดเท่านั้นล่ะ เจ็ดอะไรล่ะเจ็ดแม่งนะ
เปิดเปิดเปิดอ่า
ไม่มียาว่ะ ขอยาหน่อยน็อต
เปิดเปิดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาไป อยู่นี่อยู่นี่
กินไปแล้วครับผมผมไปแล้วครับ
กิน
รู เอ่อ God damn
God damn son เราจะผ่านไปด้วยกันโทโมดาจิ
ต้องรอดไปด้วยกัน เราต้องรอดกันหมด อย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้าน
โทโมดาจิโทโมดาจิ
ใครใครทำไม Molotov อยู่นั้นวะน่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยว น้องอยู่ตรงนี้
เออ
สวย
เย้
สวยพี่สวย
เฮ้ย
ใครมันปามิสกะมาวะ
มันต้องมี
แต่ปลาก้อนหินมา
<laughs>
มา
เออ
ไอ้เหี้ยกูชอบเฮ้ยแทง
เหี้ยแทง
<chuckles> กูเลยชอบเลย Charger พุ่งกูไปด้านล่างแล้วกูยังไม่ตายเนี่ย
สมแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมกูกับไอ้เฟิร์สได้อะ
เออ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ Defy
ไม่
Defining Death
มันคืออะไรอ่ะ?